สวัสดีน้องนักเรียนทุกคนในมื้อน,นี้เขากลับมาเหี้ยสาภาษาลาลังการอีกแล้วนอนและมือนน้อเียของเขาในมื้อน,นี้ก็คือการผรสมพยัญชนะกับสาระอีดซึ่งเป็นสารที่เสียงยาวนอนและมีตัวสะกดก็คือตัวดอและสําหรับวิดีโอตัวอย่างคําว่า ซักไซคือซัยกยาซักซิสกรแมนรอดค่ะอาจารย์จะอัพลงมือแรงนี้หรือมืออื่นตอนเช้าเนาะฉ่ะนั้นเพื่อ,อเป็นการาาพาวิดีโอดีๆแบบนี้จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ในเดอ้อและเพื่อบอเป็นการเสียเวลาหามาเขอ้าวนูนเกิของฮองกันเลย อีดอีดขออีดอีดหออีดคีดขออีดคีดขออีดคีดขออีดคีดงออีดหนีดงออีดหนีดขอ อีดอีดตออีดอีดสออีดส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 ีดยออีดนีดยออีดนีดดออีดดีด อีดดีดคออีดอีดคออีด oh อีดคออีดพีดคออีดพีดคออีดอีดคออีดพีดนออีดนีดนออีดนีด บออีดบีดบออีดบีดหออีดบีดหออีดบีดหออีดพีดหออีดพีดหออีดฟีดหออีดฟีดหอีด

Eat, lead, load. Eat, lead. Walk, eat, wheat walk, eat, wheat Hold, eat, heat, hold, eat, heat. Hold, oh, eat, heat, hold, eat, eat. Hold, eat, heat, hold, eat. งีดงออีดงีดงออีดงีดหงออีดงีดหยออีดงีดหนออีดงีดหนออีดงีดหมออีดงีดหมออีดงีด หลออีดลีดหลออลีดวออีดวีดวออีดวีดหออีดทีดขออีดชีดขออีดทีดเออีดงีดซออดีดสออีดซีดซออีดซีด น้ออิดนดดออดดีดดออดดออดดออดทีดนอยอดนดบ่ออดบีดขออดอิดขออิดอิด e ออดฟีดออดดออดฟีด มออิดมีดหออิดยีดรออิดลีดรออิดลีดวออิดวีดหออิดหีดออิดอิดหออิดหีดหออิดหีดหออิดหีดหมออิดนีดหลออิดลีด วออ t ดวีดในบนเทเรียของเฮาในมื่อน,นี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะใครห่งวงเสวาวิดีโอนี้ดีขึ้นหรือว่ามักวิดีโอแบบนี้เนาะนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าติดถามคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ในเดอ้อเพื่ออาจารย์จะได้มีกำลังใจนนในการเห้คิดคปดีๆแบบนี้อีกเน,ะนาะและบนเรียของเฮาในเมื่อน,นี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ